เคยเห็นภาพนี้กันบ้างไหมล่ะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยเห็นคุ้นหน้าคุ้นตา หรืออย่างน้อยที่สุดก็คงจะเคยผ่านสายตาของใครหลายๆคนกันมาพอสมควรแล้วครับ กับภาพของชายหนุ่มถอดเสื้อกับทรงผมเท่ๆ นั่งสูบบุหรี่กับท่าปั๊มควันสุดคลาสสิก และวันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับชายคนนี้กันครับ ซิดวิเชียสคือมือเบสแห่งวง SexPidtols วงพังร็อกชื่อดังจากเกาะอังกฤษที่ยังคงโด่งดังจนมาถึงทุกวันนี้แหละครับ แต่เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งเขาได้จากโลกนี้ไปแล้วในปี 1979 หรือด้วยวัยเพียง 21 ปีเนื่องจากเสพยาเฮโรอีนเกินขนาดนั่นเองครับ ซิดวิเชียสมีชื่อจริงว่าจอห์นไซมอนริชชี่เบเวอรี่ เกิดเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม ปี 1957 ณ กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ ซิดได้ชื่อว่าเป็นสมาชิกของวง SexPidtols ที่อื้อฉาวและโด่งดังที่สุดเพราะมีบุคลิกขวางโลกและติดยาเสพติดอย่างเปิดเผยโดยเฉพาะเฮโรอีน เขาไม่ได้มีชื่อเสียงในเรื่องฝีมือของการเล่นเบสที่เก่งฉกาจจนใครๆต่างยกย่องแต่อย่างใดครับ เขาเข้ามาในวง SexPidtols ได้เพราะมีหน้าตาอันหล่อเหลาและมาดที่ดูเท่บวกกับลีลาในการเล่นคอนเสิร์ตที่รุนแรงและโลดโผน สิ่งเหล่านี้เองครับที่ทำให้จอห์น ร็อตเทนหัวหน้าวง SexPidtols ถูกใจในตัวตนของเขา และชวนให้เขามาเป็นส่วนหนึ่งในสมาชิกวงในตำแหน่งมือเบส นั่นคือจุดเริ่มต้นในวงการดนตรีของเขาแค่เพียงปีเดียวเท่านั้น SexPidtols ก็ลุกขึ้นมาผงาดเหนือวงอื่นๆ การแสดงสดที่เข้าถึงอารมณ์ทั้งกราดเกรี้ยวและดุดันอีกทั้งพฤติกรรมอันท้าทายสถาบันและต่อต้านสังคมอย่างเปิดเผยของสมาชิกวง โดยเฉพาะอย่างยิ่งมือเบสอายุแสนสั้นที่ชื่อว่าซิดวิเชียส ซิดได้เข้ามาอยู่ร่วมวง SexPidtols เมื่อปี 1977 ครับ ช่วงเวลาที่ซิดเข้ามาเป็นสมาชิกวง SexPidtols เป็นที่รู้จักอย่างดีทั่วสหราชอาณาจักรและรวมถึงอเมริกาอยู่แล้ว ซิดซึ่งขณะนั้นอายุเพียง 19 ปีจึงถูกชื่อเสียงถาโถมเข้าใส่โดยไม่ทันตั้งตัว ครั้นซิดต้องประสบกับแรงกดดันต่างๆในฐานะนักร้องดังจึงยิ่งถูกบีบคั้นให้เข้าหายาเสพติดวังวนของยาเสพติดดังกล่าวทำให้ซิดไม่เพียงทำร้ายตัวเองแต่ยังทำร้ายแฟนเพลงและผู้สื่อข่าวอยู่เป็นนิจครับ ความรักครั้งแรกของซิดวิเชียสเกิดขึ้นกับหญิงสาวอเมริกันที่ชื่อว่าแนนซี่สปันเยน แนนซี่เป็นสาวผู้คลั่งไคล้วงดนตรีร็อก เธอใฝ่ฝันอยากจะเป็นคนรักของศิลปินเพลงร็อกชื่อดัง จึงย้ายจากนิวยอร์กมาอยู่ใกล้ชิดกับวงดนตรีร็อกทั้งหลายในลอนดอน ฝันของเธอเป็นจริงครับ เมื่อซิดได้พบกับเธอที่ห้องพักของเพื่อนคนหนึ่ง ไม่นานทั้งสองก็ย้ายมาอยู่ร่วมกันในฐานะคนรัก ทั้งเธอและซิดต่างก็ใช้ยาเสพติดและเฮโรอีนอย่างหนักจนแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวหยาบคายในที่สาธารณะอยู่เสมอ ทั้งคู่ต่างหมกมุ่นอยู่กับการเสพเฮโรอีนและมักมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันจนถึงขั้นทำร้ายร่างกายกัน เมื่อให้สัมภาษณ์ออกทีวีก็จะอยู่ในสภาพเมามายแทบคุมสติไม่อยู่ ปี 1978 ความสัมพันธ์นี้ก็พบกับจุดจบอันน่าเศร้า เมื่อซิดตื่นขึ้นมาพบร่างแนนซี่นอนสิ้นใจจมกองเลือดอยู่บนพื้นห้องน้ำในห้องพักหมายเลข 100 ณ โรงแรมเชลซีนิวยอร์ก เธอตายเพราะเสียเลือดจากผลถูกแทงที่หน้าท้อง ซิดซึ่งเมาเฮโรอีนตลอดเวลาไม่สามารถจดจำได้ว่าตัวเองเป็นผู้ลงมือหรือไม่ แต่ก็ถูกตำรวจจับและตั้งข้อหาฆาตกรรมทันที เวลานั้นมีทั้งผู้ที่เชื่อว่าซิดฆาตกรรมคนรักขณะมึนเมาเฮโรอีน แล้วก็มีที่เชื่อว่าฆาตกรอาจจะเป็นพ่อค้ายาเสพติดที่เข้าออกห้องพักนี้เป็นประจำ เขาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองแมนฮัตตันจับกุมและตกเป็นผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรมแนนซี่สปันเยนแฟนสาวของเขา แต่ภายหลังเขาได้รับการปล่อยตัวเนื่องจากยังมีข้อสงสัยในคดีที่พิสูจน์ไม่ได้ว่าเขาเป็นผู้กระทำผิดหรือไม่ต่อมาเขาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมอีกครั้งในข้อหาทำร้ายร่างกายท็อดสมิธซึ่งเป็นน้องชายของแพตตี้สมิธนักร้องดังชาวอเมริกันทำให้ถูกจำคุกและต้องไปเข้ารับการบำบัดอาการติดยาเสพติดที่เกาะไรเกอร์สในนิวยอร์กครับ หลังจากถูกควบคุมขังและต้องเข้าบำบัดอาการยาเสพติดเป็นเวลา 5 เดือนในเรือนจำไรเกอร์สไอส์แลนด์เดือนกุมภาพันธ์ปี 1979 เมื่อซิดได้รับการปล่อยตัวมารดาและเพื่อนๆของเขาตั้งใจจะจัดงานเลี้ยงให้กับเขาเพื่อเป็นการฉลอง น่าเสียดายที่งานเลี้ยงนี้กลับเป็นงานสุดท้ายในชีวิตของซิดวันนั้นซิดเข้านอนเร็วและเสพเฮโรอีนเข้าไปเป็นจำนวนมากและเนื่องจากร่างกายเขาไม่ได้รับยามานานจึงทำให้ร่างกายรับไม่ไหวและไม่ทันทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ซิดเคยใช้ยามานาน และนั่นก็หมายความว่าซิดวิเชียสใช้เวลาไปเพียงแค่ 2 ปีเท่านั้นครับในการโลดแล่นอยู่บนถนนดนตรีพังร็อกซึ่งถือว่าใช้เวลาน้อยมากครับถ้าเทียบกับนักดนตรีคนอื่นๆโดยหลังจากที่เขาเสียชีวิตได้ 4 สัปดาห์ได้มีการวางจำหน่ายอัลบั้มเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง The Great Rock and Roll Swindle ที่เขาได้ร่วมร้องเอาไว้นอกจากนี้ยังมีอัลบั้ม Sid Song ที่มีการนำเอาบันทึกการแสดงสดของเขาในฐานะศิลปินเดี่ยวออกวางจำหน่าย เรื่องราวเกี่ยวกับซิดวิเชียสและแนนซี่สปันเยนแฟนสาวของเขาที่ถูกฆาตกรรมได้เคยถูกนำเสนอออกมาในปี 1986 ในภาพยนตร์เรื่อง Sid and Nancy โดยนักแสดงที่รับบทเป็นซิดคือแกรี่โอลแมน และนี่ก็คือเรื่องราวของพังร็อกในตำนานที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดคนหนึ่งครับหากเพื่อนๆอยากฟังเรื่องราวของใครก็แนะนำกันมาได้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ